สวัสดีครับผมไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้พามาดูรถหลังร้านครับรถรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าหายากมากๆแล้วก็เป็นที่นิยมในท้องถนนด้วยนะครับคันนี้เป็น Honda BR-V นะครับนะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับถ้าเทียบ segment กับแบรนด์อื่นก็ Suzuki Ertiga Honda Freed อะไรประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบรถแบบว่า เอส ยู วี นะครับสามารถขนของย้ายของขึ้นคงขึ้นเขานะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนวันนี้จะมารีวิวคร่าวๆให้ดูแล้วก็จะมาบอกโปรโมชั่นด้วยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็นรถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับลูกค้าเป็น Honda BR-V เป็นตัว Hatchback ครับก็คือเป็นรถห้าประตูนั่นเองนะครับนะด้านหน้าก็จะเป็นทรง Honda สวยๆเลยนะครับนะแล้วก็มีล้อแม็กนะครับตัวนี้ตัวนี้มาจากโรงงานเลยเป็นล้อแม็ก Honda นะครับลายสวยมากๆเลยนะครับตัวนี้นะตัวยางเป็นยางปี สองพันอ่า เนี่ยฮะขอดูนิดนึงฮะปี สองพันสิบเก้า นะครับผมนะยางปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับนะเรียกได้ว่าเอาไปไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใช้ยาวๆไปเลยนะครับนะด้านข้างก็จะเป็นทรงคล้ายๆ Honda City นะครับนะตัวลาย ลายอ่าของตัวรถนะครับสวยงามมากมายนะครับนะ อ่าส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นทรงคล้ายๆกับ ซี อาร์ วี นะครับแต่ว่าจะเล็กกว่านะครับจะแคบลงมาว่าเป็นรถไซส์กลางก่อนจะเป็น ซี อาร์ วี นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะอ่าเดี๋ยวพาดูที่เก็บสัมภาระนะครับนี่ เปิดขึ้นมานะครับนะเป็นตัวโช้คอัพนะครับซ้ายขวานะครับด้านในกว้างมากนะครับสำหรับใครที่ อ่าชอบเดินทางนะครับสามารถเก็บกระเป๋าเป้หรือว่าถุงกอล์ฟได้เลยนะครับตัวนี้กว้างมากๆแล้วก็จะมีล้ออะไหล่นะครับอยู่ด้านล่างนะอยู่ใต้ท้องรถนะครับตัวนี้สามารถนั่งเพิ่มเติมได้นะครับมีแก้วน้ำวางซ้ายขวาได้เลยตัวนี้นะครับอ่าภายนอกก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูภายในกัน โอเคครับเข้ามาที่ข้างในกันแล้วนะครับตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับนะก็เบาไม่ได้หนักอะไรนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่อง Sound Studio นู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ตัวหน้าปัดก็จะเป็นหน้าปัด Honda เลยที่เราเคยเห็นอย่างชัดเจนพวก ซี อาร์ วี Honda City นะครับตัวนี้เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลนะครับลูกค้ารถปี สองพันสิบหก นะก็เรียกได้ว่าใช้งานไม่เยอะมากมายนะครับนะอ่ะมาดูคอนโซลหน้ากันบ้างครับคอนโซลหน้าจะเป็นระบบ อ่าใช้มือหมุนนะครับปรับทุกอย่างนะครับก็จะมีตัวดิจิตอลก็คือจะเป็นตัวแอร์นะครับสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับปรับ auto แอร์ได้นะครับนะแล้วก็จะมีแลหลังก็คือแลก็คือจะเป็นระบบแอร์ด้านหลังแล้วก็กันฝ้านั่นเองนะครับนะตัวนี้ก็เรียกได้ว่าที่เก็บของถือว่าเยอะนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับนะสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอ่า power outlet นะครับอยู่ด้านหน้านะอ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ car charger แล้วก็ช่องใส่เอกสารต่างๆนะครับแล้วก็จะมี airbag นะครับตรงคนข้างคนขับแล้วก็หน้าคนขับอย่างละตัวนะครับระบบเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ นี่ฮะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับนะไฟทุกดวงใช้งานได้ปกตินะครับนะนะหน้าปัดคนขับก็จะมีกระจกเสริมมาให้นะครับของคนนั่งก็เช่นกัน นี่เสริมมาคนละอันนะครับนะอ่า แล้วก็ด้านหลังเรียกได้ว่ากว้างมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้ไทยจะมาบอกโปรโมชั่นกันเดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นกันครับ โอเคครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับ ค่าตัวของเขาไม่แพงเลยนะลูกค้าอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ใครที่จองกับไทยใน YouTube นี้ แล้วเบอร์ด้านล่างนี้นะครับไทยจัดให้เลยนะ เอาต้นด่างต้นหนึ่งครับ มาแลกเงินดาวน์ไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับ คันนี้จะเหลือเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจ Honda BR-V คันนี้ ตอนนี้มีคันเดียวนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมีพนักงานติดต่อกลับไปนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็หมดธุระกับเจ้าคันนี้แล้ว คันหน้าจะเป็นคันไหน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วย วันนี้ไทยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ